ทำอะไรคะ
น้ำมันไหลสวยอยู่
ทำอะไรคะคุณชาวสวน
กินข้าวครับผมเอาไหมเย็นนี้อะไรดีส้มตำไหม
ต้องตำเลยเหรอ
<laughs> มายกยอฮะ
ไปยกยอนะวันนี้นะดูน้ำก่อนนี่
ใช่ มาหาข้าวกิน
น้ำเอ่อ
อือฮึ
หาข้าวกินมาหากับข้าวกิน
ใช่
<laughs> แต่การนี้น้องปานพูดรู้เรื่อง
จับแบบง่ายๆไงพูดแบบสั้น
โดนโดนโดน
เฮ้ยนี่ไง
ๆโอ้
อุ้ยอุ้ยอะไรอ่ะ
นี่ไง น้ำใหม่
อุ้ย
โห
อุ้ยปลาอะไรอ่ะ
อันนี้
สกุลดังไปหน่อยนะแม่เมื่อกี้นี้
โอ้ย
น้ำใหม่น้ำใหม่
อุ้ยตัวใหญ่เฮ้ยเฮ้ย
น้ำเบาๆ อย่าดึงแรงนะ
พี่จ๋าเบาๆเฮ้
น้ำใหม่น้ำใหม่
ย
เกือบตกเมื่อกี้นี้
ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ไหนมาดูดิ
เกือบตก วิสีสวยมาก
มาถึงลงปุ๊บได้ปั๊บนะ
อันนี้เลี้ยงนะมัน
ดูก่อน
แป๊บนึง
สวย
ทุกคน นี่เมื่อตะกี้นี่เองสดๆเลยอ่ะโอ้โหได้หนึ่งตัว
เหมือนมัน
เอานะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างปลาจากคลองกับปลาที่เขาเลี้ยงแล้วก็เอามาขายกันนะผมนี่นะครับปลาจากคลองนะครับสีจะเข้มนะครับแล้วก็เงามากเลยนะดูสิฮะ ดูคลิปข้างหลังมันครับ
ดูเกล็ดดูเกล็ด
นี่ฮะ
สีจะสวยๆแบบนี้อันนี้ปลาจากคลองนะ
ใช่ใช่ครับผม
ถ้าเป็นปลาที่เป็นบ่อเลี้ยงมาขายจะแบบซีดๆดำๆ
ใช่ครับผมสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
อุ้ยเดี๋ยวตายพี่แชมป์
ใช่ไหม
อุ้ยโดน
เร็วๆ
อุ้ยโดนกลางนะ
กล้องเลย <laughs> ดีดแรงมาก
สุดยอดนะอันนี้สดๆจากคลองเมื่อกี้นี้เองนะที่เห็นนะ
จากคลองเลยนะ เพิ่งลงแล้วก็ได้เลย
เจี๊ยบ เมื่อกี้พ่อไวๆเมื่อกี้พ่อไวๆ
ถ้าจำผิดยกสองรอบเองมั้งได้ตัวนี้เลย
พ่อไหวๆพ่อตกใจแม่ตกใจกว่าเฮ้ยเราได้หนึ่งแล้วเราได้หนึ่งแล้วฮะ
<laughs>
ตอนนี้น้ำมันเยอะมากไงฝนตก มาลุ้นกันดีกว่าวันนี้เราจะได้สักกี่ตัวนะพี่แชมป์
ได้ข้าวเย็นแล้วแม่
ได้ข้าวเย็นแล้วนะ ลุ้นช็อตต่อไป ช็อตต่อไป
อู้
ยัง <laughs> แม่มีมุกนะน้องปาน ไม่เท่เหลือเกินอ่ะไปแบะพีเหรอแบะพีเหรอไหนเต้นแบะพีให้ดูหน่อย
จำท่าไม่ได้
จำท่าไม่ได้ อะดูไลเด็ดใช่ป่ะเพลงนี้ป่ะดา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 
เฮ้
เฮ้ม
อุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โหโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห โอ้โหไม้หัก
โอ้โหยอหัก
โหตาย พอดีกำลังมันเลย
อะไร อ่ะ
โอ้โห
เพิ่งจะได้ไปตัวเดียวยอหักเลย โธ่
เอาไปนะ
เฮ้ยเอาอุ้ยเหมือนยอจะหักเองเนี่ยนี่เปลี่ยนมาใหม่อะเนี่ยแขน
อันนั้นแขนเก่าแล้วเฮ้ยกระดี่น้อย
ได้ยินเสียงแก๊กแก๊กอยู่ ฮะ
กระดี่น้อย
ยังมีให้เห็นนะก็ดีนะ มาเดี๋ยวแม่ตักเองนะพี่แชมป์ไม่อยู่ ปลามา
กระดี่น้อย
ได้ปลากระดี่จ้า ปลากระดี่คลอง นี่ ตาแดงเลย ถ่ายไม่ทันยอหักอีกแล้ว <laughs> ก็คือสรุปวันนี้จะไม่ให้ยกนะ เอาไปตัวเดียวพอ
เฮ้ย
อะ
โอ้
ปลากำลังเยอะเลย
เอาอีกแล้วอะ ไปซื้อโค้กมานะนี่ แบบบ้านๆเลยมัดถุงเคยกินไหม
ถุงหมด ถุงหมด
ถุงอย่างนี้เลยอะ
ใช่
แล้วยอก็หัก
อ่ะ
และแล้ว
พอ วันนี้พอแค่นี้
ในที่สุดพ่อก็หยุดได้
วันนี้พอซ้ำนี้
ไม้สุดหยุดที่ตัวเดียว
ไม่มีไม้แล้วเรื่อง
<laughs> อะไรนะ
หมดไม้
ไม้สุดหยุดที่ตัวเดียว
ไม้สุด
หยุดที่ตัวเดียว
ที่ตัวเดียว
ใช่ตัวเดียวจริงๆ
เออตัวเดียวจริงๆ
เอ้า ไหนหยิบไม้ดิรถมา
ไม้หักเอาแล้ว